สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC บรรยากาศเกือบๆ เที่ยงอยู่โดมครับพี่น้องครับ ซึ่งเดินทางมาแต่บ้านมาฮอด มาถึงแล้ว พี่น้องเบิ่งแดด พุ้น แดดกล้าขนาดเลย ซึ่งว่ากันว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่แล้งพี่น้อง เดือนที่สิแล้ง ตอนนี้รถอยู่โดมยังบ่ได้ออกครับพี่น้องครับ รถบัสก็ยังสี่คัน รถบัส รถบัสสี่คันยังอยู่ กำหนดการคือถ่ากันพี่น้อง ประมาณเที่ยงแล้วก็สิได้ออก โอ้ หลังนั้นสร้างไว้แล้วเลย หม่องนี้ก็กำลังสร้างอีกพี่น้อง แดดฮ้อนหลายพี่น้อง ตากแดดบ่ได้ ย้านแหล่ เริ่มแหล่แล้ว บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ริมทาง แม่ค้าก็ได้ขายน้ำดีดี
ร้านลูกชิ้นลำเพลิน
ลูกชิ้นลำเพลินวะ
แม่น ตำนานสาวน้อย
ติ
แดนเซอร์รุ่นแรก
แดนเซอร์สาวน้อยรุ่นแรกพี่น้อง
แม่น
สวัสดีค่ะ
ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นจังออก
ฮู้หยัง
บ่ได้ว่าเพิ่นอยู่มาดนนะ
ติ
โตเมาแล้วโตเวทีมันนั่นนะ
โอ้ ได้ออก
เมายาดอง พ่อสงกรานต์เล่นไรออก เว้าหยอกเด้อพี่น้อง เว้าหยอก
แดนเซอร์
เป็นลูกหลานพ่อสงกรานต์นั่นแหละ
แดนเซอร์ยาดองบ่
รุ่นแรกๆ เล่นบ่ รุ่นเวทีอันต้นมะพร้าวบ่
เออ นั่นล่ะ ที่ซ้อมอยู่บ้านหลังน้อยๆ หลัง
ริมบึง
ของแม่ใหญ่สาร
รุ่นเอาไม้ไผ่สังไฟเฮ็ดหลักภาษากันวะ
มันเป็นเฮียนหลังเก่าของเพิ่น ของพี่สาวเพิ่นเด้ที่ซ้อมนะ
อยู่นะ เจ้าตั้งแต่พวก
เออ ตั้งแต่พุ่น
สอบถามมันน่ะ
ตั้งแต่อัน
ตั้งแต่เฮียนพ่อใหญ่การยังหลังน้อยๆ
น้อยๆ เอามาสิน้อยข้างหน่อยเลย
เอา
เขาบ่คุยบ่ฮู้เลยนี่
เด้
เว้าต่อ เว้าประวัติต่อ
ตั้งแต่เอาไม้ไผ่สังไฟเฮ็ดภาษา หลักภาษากันบ่
แม่น
โอ้
ตั้งแต่หนุ่มโจยังเตาะแตะ โอ้ย ยังบ่ทันได้ย่างซ้ำ
ยังบ่ทันย่าง ซ้ำน้องลำแพนเดี๋ยวนี้เห็นบ่
แม่นล่ะ ซ้ำมันประมาณ
เออ
ซ้ำนี่ล่ะมั้ง
ตั้งแต่เวทีนำ
คันไห้ยามใด คันไห้ยามใดกะ
บอกว่ามือจบบ่เรื่องนี้
แม่ใหญ่ภาพว่า แม่ใหญ่ภาพก็ว่า แสงมึงก็ไปอ่อยเอามันได้เป็นหยัง
เออ โอ้ นี่อดีตแดนเซอร์เก่า แต่กี้เขาเจ้าเอิ้นหางเครื่องพี่น้อง
แม่น แต่กี้เอิ้น
หางเครื่อง หางเครื่องหมอลำเพราะว่า
จ้ะ หางเครื่องหมอลำ
ที่เต้นยกมือแผ่ๆ มีผู้เดียวนะพี่น้อง ยกมือแผ่ๆ แผ่ๆ แต่กี้
แดงโซดา
แดงโซดา
บ่ต้องมะนาว
แก้วใหญ่เลยเนาะ
บ่แก้วน้อยเจ็บคอ
มาฮอดแล้วดิแม่
ต้องมาแต่โดนไหน
มาฮอดแต่ทีแรกพุ้นนี่
มาฮอดแล้วไปหลบอยู่ไสมาพุ้นน่ะ
นั่นเด้ นั่งไลฟ์สดอยู่นี่เด้
เราไปนั่ง
ครับ ท่านอรุณ
ทำนองบนอยู่ด้วย
เหลียวบอกอยู่แม่ผมเพิ่นอยู่แหละ นี่คือบรรยากาศอยู่โดมช่วงเที่ยง เพิ่นก็เลยใกล้สิฮอดเวลาออกแล้วล่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอาคือเงียบเนี่ย ใกล้ฮอดเวลาออกแล้ว
หันเงียบนี่แสดงว่าคนนอนหลับ
นอนตัว นอนอย่างเดียวตัวชั่วโมง
ชั่วโมงนี้
นอนเพราะว่าเมื่อยเลย
แม่น
ตั้งแต่มกราพุ้นไหน จะหยุดอันนี้มื้อแค่เลือกตั้งแค่นั้นไหน
แม่น
เจ้าคิดเบิ่ง
คิดเบิ่งว่าจักเดือนเนาะ จักเดือนเต็มๆ
จะหยุดแต่เดินทางมื้อเดียวแค่นั้นนะครับ
5-6 เดือนงานเต็มเดือน
เต็ม อันนั้นแต่นั้นสอนว่าเมื่อคืนว่าเขาเจ้ายังขอได้น่ะ
เออ
มันสอนว่าบ่ไหว เพราะว่าต้องเดินทางเอาไว้เดินทางแน่
เออ
ครับ อันนี้บ่ได้โม้ บ่ได้อวยวงเจ้าของนะครับ
บ่ได้อวย มันเป็นเรื่องจริงอีหลีพี่น้อง
บ่ได้อวย แต่เป็นเรื่อง
ถามหมอลำโลด
มันเป็นเรื่องจริง
พากันย่างหลับแน่บ่หลับแน่
แม่ค้าก็คิดฮอดแต่ลูกค้าแหละ ยามใดสิเข้าเนาะ
เออ
ก็มาดม
เอา อันคิดฮอดคือบ่เขียนจดหมายไปหา
โอ้ เอาไปใส่ได้บ่ สามแก้ว
สาม
เขียนจดหมายไปหาสิตัว
โอ้ย 30
50 80
งงกับเงินร้อย
เวลากินน้ำหยัง กาแฟบ่ ชาเย็นบ่
กินน้ำใสบ่
เอากาแฟเย็นบ่ หรือว่าชาเย็น
น้ำอะไรก็ได้
พอที่เราหมานเราเลยเลี้ยง
อะไรก็ได้
เอากาแฟเย็นให้เพิ่นแก้วหนึ่งนะ ซะหา ก็ได้มาเอางานล่ะ เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ
แม่น ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณ
มันบ่ไปไสนะครับ กับวนอยู่นี่นะครับ
วนเวียนนำหมู่นี่แหละ
อันนี้เว้าเอสดีออกกล้องซื่อครับ เดี๋ยวหลังไมค์ เดี๋ยวไปเอาเก็บคืนครับ
เออ
เดี๋ยวหลังไมค์ไปเก็บคืนกับแม่ลำไย เดี๋ยวไปเก็บกับอาจารย์รัฐนี่ครับ พาเลี้ยงดอก
เว้าเอาหน้าซื่อๆ ดอก
แม่น
เอาหน้าเอาตาซื่อ เออ มักแนวใดใส่นมหลายๆ มักโลด
นางเอกอ๋อมแอม อยู่แต่โดนบ่จักนางเอกวงเจ้าของแม่
เออ
ไปถามเพิ่นได้นะ
คนผู้งามก็งามกระโดดกระเดีย
งามเนาะ งามขึ้นกับแม่ลำไยหน้าคือกันเลย
งามงาม
หน้าคือกันบ่เลข 11 ว่ะ
งามปานนี้เอา
หน้าเพิ่นดากเพิ่นว่าซั่น เมื่อวานนี่ขอจับเพิ่นแน่เด้อ
ติ เอาคือบ่จับของเจ้าของ
โอ้ย เจ้าของมันบ่ไปเลย เพิ่นเนาะ
เออ
แต่ว่าเป็นสาวก็จิไข่แน่อยู่ล่ะ
เออ
คนหลายได้พอคนจับนางเอกหลายได้
ยังว่าเมื่อวานนี่อีหลีเพิ่นบ้า
เออ
ไม่แม่จับแน่ล่ะ
เออเออเออ
เพิ่นไปเลย
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่เคยมาดมจักเที่ยเพิ่นว่าแต่มาเมื่อวาน
แต่มาว่านนี่บ่
แม่
พักอยู่ไสหั่น
เพิ่นก็ไปพักอื่นล่ะเพิ่นมาเพิ่นก็มาเลี้ยงเบิ
อ๋อ
ดนี่ล่ะแม่ค้าบ่ได้ไปทางไหนมาวาน
บ่ได้ไปโอ้
เบิดค่าหม่องอยู่นี่ซั่นเด้
แสดงว่าแม่ค้าโชคหมานตัวนี้ มื้อวานนี่เป็นมื้อที่ถืกเลขกับมื้อนี้ครับพี่น้องครับแม่ค้า
น้ำคนผู้ดีย่อยใส่ก็สิโชคเงินละ
เจ้ <laughs>
น้ำคนผู้งามย่อยใส่ก็สิผู้ดีเด้อผู้
เอา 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 ได้ถุงยังน้อง
ถุงกับข้าวฝากไว้ลำไย
ติ
นั่นบ่ได้นั่นเห็นแล้ว
โอ้
จานใจได้หยังได้หยัง
ไก่ตัวเนี่ยเราขายของไก่ตัว
โอ้ เอาให้รวยๆ รวยๆ เด้อ ไปเลี้ยงนี่ให้ได้พวงมาลัยหลายๆ เนาะ
เออ
คนเต็มบาทเลยเบิ่งเอาครับ
เออ
ของมาตรฐานครับ
เออย่างกายพ่อพญาไปเลย
เอา เราสั่งแหม
ย่างกาย
พ่อพญาบ่ได้สั่งแหม
สั่งตัว
สั่งแต่เหิง
สั่งอยู่ในใจแหม
ในใจ โอ้ ถ้าพอสัญญาณมันขาดหายไปช่วงหนึ่งอยู่เนาะ
โอ้ ตอนมันขึ้นบ่มี
แม่น เนาะ ขึ้นบ่มีมันเลยบ่ได้รับ
โอ้ย ตายเลย
หรือว่าอ่านข้อความซ้ำแหมบัดนี้แหม
นั่นนี่ว่า เขียนจดหมายไปหากับว่า เออ อ้าว
นมัสการครับ นมัสการ นมัสการ
เออ สังฆลีไหว้พระ ไหว้พระ พระไหว้สังฆลี
จงมีแฮงคิง
เออ
ให้ทุกข้าลั่ง ทุกข้าลู่
เออ
ทุกลองลู่เลย บ่ได้ครับ ทุกลองลู่บ่ได้เลย มันบ่เป็นธรรมชาติ
เออ ใจเห็นตัวบวชออกเหรียญได้นี่เห็นปะ
ฮะ
เป็นตาขลังอยู่
ดู
เอาแม่นตัว หันบวชนี่เป็นตาขลังอยู่ดอก ออกเหรียญได้อยู่ พระอาจารย์ใจ โอ้ย <laughs> บอกเลข 10 งวด สุยงวดเดียว
สุยงวดเดียว
นอกนั้นบ่ใกล้เลย
บ่ใกล้เลย บัดนี้จังงั้นเขาจะเอาคนมาถวายที่บัด
<laughs> เขามาถวาย อยู่ไสเลย กุฏิไสเลย เขาจะไปสุม
กุฏิไสเบิดแล้ว ลูกสร้างเบิดแล้ว เดี๋ยวบ่มีหยังเหลือแต่ขวานด้ามเดียวนี่จะถวายหลวงพ่อนี่ เออ หลวงพ่อสิอยู่ให้ถวายอยู่ตัว
เห็นโดดหน้าต่างไว้ เห็นแต่ก้นเหลี่ยมเนี่ย จักเป็นเถิกขึ้นแม่ล่ะพู้น
เอา
นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศในโดมครับพี่น้องครับ แดดฮ้อนพี่น้อง ย่างไปไสบ่ได้ ฮ้อนหลาย ตั้งอยู่ในฮ่ม ใกล้ถึงเวลาออกแล้วครับพี่น้องครับ ออกเที่ยงเด้อ เอาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL นี่เนี่ยกับแกล้มกาแฟ
ถุงละ 10 บาท
บ่กับแกล้มกาแฟนี่นี่ คันผู้ใดสั่งกับแกล้มได้ สั่งเนี่ยกาแฟได้กับแกล้มใจ
มีบ่าวตุ้ยซิม
ตุ้ย ตุ้ย กับแกล้มกาแฟ
คักเนาะ
แม่นแม่น
จบเกมแล้ว
จบเกมหมดเลย <laughs> เออว่ะ
ให้หลังเจ้าเต้นตั้งแต่ ป.6 เจ้าถือว่าคำวิจัย
ออกโรงเรียนมักละเนาะ
ติ
บ่มักผู้ใดสิไปเต้น
สมัยนั้นสาวน้อยเฮาเป็นจังได มันรู้สึกว่าเพิ่นได้ออกงานดูบ่ ส่วนนั้นยังมาแฮงไป คนรู้จักหลายบ่ ข้อยถามไปนะ สอบถาม
ก็หลายอยู่เด้ หลายอยู่เด้ หลายอยู่
สมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้เป็นสาวยังบ่ทันเฒ่าเด้อ
แม่น
เป็นสาวเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นจบ ป.6 มา
ติ
ออกโรงเรียนมาเต้นเลย
โอ้ เปิดซิงคือไปเต้นเลย
สมัยตั้งแต่บ่มีอันเขาเอิ้นหยังชุดซีทุ่งซีทูชุดอันบ่ แบบเจ้าใส่หล่อๆ เล่นบ่ ถุงน่องอย่างเดียวบ่ อันที่ว่าใส่ชุดอันว่ายน้ำเต้นตึ๊บๆๆ ในออกในคลิปนั่นบ่
บ่ ชุดแดน ชุดหางเครื่องตะกี้พอสิละ
ตะกี้นะ ก็มันอยากอายเด้เนาะ เวลาเปลี่ยนชุดนะ ใส่สิ้นสวมอยู่
โอ้ บ่มีชุดบอดี้สูทคือสมัยนี้เห็นบ่ เขาเอิ้นบอดี้สูทเนาะ โอ้ ใส่สิ้นใส่หยังกันยังแบบ เขายังเป็นแบบโบราณอยู่เนาะ
เออ เวลาเปลี่ยนชุดยังใส่สิ้นสวม
อ่ะ เดี๋ยวบอกต่อก่อน
ชีวิต
เจ้าจบมาปั๊บ เจ้ากับแต่ก่อนสมัยก่อนบ้านสาวน้อยเขาอยู่วังไหนทางไหน
อยู่หมู่ 14
อยู่ริมบึงเฮาบ่
อยู่ริมบึงบ่
บ่เด้ บ่อยู่ริมบึงเด้
อยู่ไส
ถัดๆ ขึ้นมา
ริมบึงนี่คือหม่องใหม่บ่เนี่ย
ยังไงอัน
เฮียนแม่
ใหญ่ดอกไม้น่ะบ่
เออ
โอ้ เฮือนอันนั้นเฮือนเก่าพ่อสงกรานต์บ่ เฮือนนั่นน่ะ ทางบ้านแม่ดอกไม้นั่น
แม่น อยู่ทางหลัง
ทางหลัง ทางหลังฮู้ครับ
หั่นละ หลังหั่นละ
ซึ่งเจ้าซ้อมมันจะคนมานี่ตอนสมัยเจ้านะ เป็นหางเครื่อง
โอ้ หลายอยู่เด้ หลายอยู่ หลายอยู่
หญิงล้วนเลย
แม่น
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ว จังซี่บ่
ฮะ บ่มันช่วงเขาไม่เป็นพระเอกตะกี้ติ
โอ้ย เนาะ
อาจารย์ใจ
ได้ยิน ได้ยินเจ้าภาพเขาเจ้าว่า โอ้ อยากคืนค่าจ้างเด้
โอ้ย คืนจังได๋ เจ้าติดตาม
แสง บัดนี้ข้อยถามเจ้าแน่ เจ้าเป็นหางเครื่องจักปีอยู่นำสาวน้อย
อยู่นำสาวน้อยบ่หลายปีดอก
เอาผัวก่อน
เขาเจ้านำถามว่า
ไปเฮ็ดงาน
สิมาบ่งานนี่ ถ้ามาสิบ่มาเบิ่งจังซี่
สมัยนั้นเต้นแบบกับสมัยนี้ต่างกันบ่
ต่างกัน
ต่างกันหลายบ่
ต่าง
แต่กี้ท่าเต้นบ่หลายแม่นบ่
แต่กี้ท่าเต้นมันคือบ่หลาย
บ่หลายเนาะ
แม่นติ
แม่น ท่าเต้นบ่หลาย
คือว่าสมัยก่อน
แต่ก็เราก็จ้างครูมาฝึกอยู่เด้
เอาจ้าง
เออ ก็มีคือกัน แต่กี้มีครูคือกัน
จ้างคือกัน
โอ้ มีครูคือกัน
แม่นมี
มีครูมีบาคือกัน
อีพ่อเราโหดบ่ อีพ่อเราให้บ่
สุดยอด
พ่อสงกรานต์เนี่ย
แม่น
พี่น้องเอฟซีเพิ่นสิบอกเลยครับ เด็กน้อยสมัยคุมื้อนี้ต้องเชื่อ แสดงว่าถือว่าดูโชคดีครับที่มาเจอพ่อสงกรานต์
ดวงดี ดวงดี
ที่ว่าเราให้บ่แม่นเราให้บ่นั่นนะครับ
บ่แม่นเราให้หยังเด้ เราให้คือว่าอยากให้
ให้ได้
อยากให้ได้ อยากให้เป็น อยากให้หั่นนะ
เออ
คันผู้ใดนอนบ่ นอนนั่นลุกหลายก็ไม้บักกับแก้ม
เออ ตบหูเล่นบ่
ฟาดดาก
เออ นี่คือประวัติสาวน้อย นี่คือแดนเซอร์เก่าสาวน้อย หางเครื่องเก่าสาวน้อยพี่น้อง เว้าแต่คราวแต่กี้สู่ฟัง แต่สมัยแต่กี้ แต่สาวน้อยตั้งขึ้นวงขึ้นใหม่ๆ รับวง รับไม้ต่อจากคุณพ่อ
บัดนี้มาเป็นแม่ค้าแล้ว
อันพ่อแล้วไม้กับแก้มฟาดดีบ่ คำบอก
แม่น ไม้กับแก้มแล้วฟาดอ่ะ
ฟาดเป๊ะเลยมั้ย
แม่น ตีก้นนอนบ่ลุก
ปานนั้นเดียว
ความนอนนี่ล่ะ
ใครได้บ่น้ำสาดบ่
อีแม่ แม่สุภาพเราใจดีบ่ เราให้บ่
โอ้ย แม่ใหญ่สุภาพเราเป็นหยัง เราบ่ว่าหยังดอก
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ